สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็เป็น อี พี นี่อ่าที่หนึ่งร้อยห้าแล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับสององค์ก็ลดเหลือสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามนะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยครับผมอ่าวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นผงสุพรรณรายการที่หนึ่ง นี่ผงสุพรรณ รายการที่หนึ่งนะพี่นะนี่ครับ นะหาแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขไปกับผมได้เลยครับผมสององค์สองร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับนี่ องค์นี้หมายเลขหนึ่งครับผมนี่ นี่องค์นี้หมายเลขหนึ่งนะพี่นะ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลังท้าวเวสสุวรรณหมายเลขสอง นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลังท้าวเวสอ่าถังหลังท้าวเวสสุวรรณหมายเลขสอง นี่ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับผม นี่ นี่ครับ เหรียญนี้หมายเลขสองครับผม นี่ เหรียญนี้หมายเลขสอง ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ หมายเลขสาม อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะพี่นะ เนี่ย เหรียญหล่อเนื้อหาเก่าๆแบบเนี้ย เนี่ย หมายเลขสามครับผม นี่ นี่ เหรียญหล่อเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะพี่นะหมายเลขสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังครับผม หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังหมายเลขสี่ครับผม นี่ครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังหมายเลขสี่ นี่ครับองค์นี้หมายเลขสี่ ต่อไปเป็นเหรียญเสมาลูกเคลือบหมายเลขห้าหลวงปู่ทวดอ่าหลังพระอาจารย์ทิมปีสี่หนึ่ง นี่ เป็นเหรียญเสมาลูกเคลือบ นี่ นี่ครับ หลังพระอาจารย์ทิม นี่นี่ ปีสี่หนึ่งนะครับผมนี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขห้า ต่อไปเป็นเหรียญยืนหลวงพ่อวันวัดคลองคูนหมายเลขหก นี่ เป็นเหรียญยืนหลวงพ่อวัน วัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรครับผม นี่ นี่ครับ หลวงพ่อวันวัดคลองคูนปีหกศูนย์นะ ปีลึกนะพี่นะ นี่เกจิ เกจิทางจังหวัดพิจิตรนะพี่นะ เลขโค้ดห้าศูนย์ เก้าเจ็ดนี่ครับ เป็นเหรียญยืนหลวงพ่อวันวัดคลองคูนหมายเลขหก ต่อไปเป็นปู่ทวดหมายเลขเจ็ด เนี่ย ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะ ได้มาแบบนี้เลย ข้างหลังเนี่ยเขาจะ เหมือนจะมีตอกว่าวชนะพี่นะ ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ย เนี่ย ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ เนี่ย เหมือนจะเลี่ยมเดิมมาแบบนี้ด้วยนะพี่นะ เนี่ย ได้มาแบบนี้เลยนะ องค์นี้หมายเลขเจ็ด ต่อไปหมายเลขแปดเนี่ยได้มาคู่กัน นี่เห็นไหมเลี่ยมจะสไตล์เดียวกันเลย เนี่ย จะส่องยากหน่อยนะพี่นะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีตอกวชไว้ไว้ด้านหลังเหมือนกันเลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เหมือนจะวชแม้ผมก็ มันก็ส่องยากซะด้วยนะพี่นะ เดี๋ยวผมพยายามจะพลิกให้เดี๋ยว แน่เนี่ยเขาจะตอกไว้แบบเนี้ย วชวอะไรอะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยจะได้มาคู่กันนะพี่นะ องค์นี้หมายเลขแปดเนี่ยเจ็ดกับแปดได้มาคู่กัน ต่อไปเป็นหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าก็จะเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณ เป็นพิมพ์เจ้าสัว รุ่นสร้างเขื่อนนะ นี่ เป็นรุ่นสร้างเขื่อน อ่า หลวงปู่บุญครับผม หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะ นี่ครับ เป็นรุ่นสร้างเขื่อนนะ ตรงนี้จะมีเลขโค้ดนะครับผมเนี่ย สี่หกเก้าศูนย์สาม นะ เป็นปีพศห้าสิบเก้านะครับผมนี่ แล้วก็จะโค้ดภาษาจีนอยู่ฝั่งนี้นะพี่นะ นี่นะ โค้ดภาษาจีนจะอยู่ฝั่งนี้นะ นี่ องค์นี้หมายเลขเก้าครับผม นี่หมายเลขเก้านะพี่นะ เป็นเหรียญเจ้าสัว เอ้ย เป็นพระเนื้อผงเจ้าสัว ต่อไปเป็นเหรียญพระแก้วมรกตหมายเลขสิบ เหรียญพระแก้วมรกต นะครับ นี่ เหรียญพระแก้วมรกตหมายเลขสิบ นี่ครับ เหรียญนี้หมายเลขสิบ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรหมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรปีศูนย์แปด นี่ครับ เป็นอุดกิ่งนะพี่นะนี่ เป็นอุดกิ่ง หมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ กิ่งดังนะพี่นะกิ่งดังครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำหมายเลขสิบสอง นี่ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หมายเลขสิบสองครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบสอง ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสามจะเป็นปิดตาชินบัญชรหลวงพ่อคูณปีห้าเจ็ด ปิดตาชินบัญชรหลวงพ่อคูณปีห้าเจ็ดหมายเลขสิบสามนะครับผม นี่ครับ นี่ปิดตาองค์เล็กๆนะพี่นะ เลขโค้ดน่าจะเป็นสี่ห้าศูนย์นะ จะมองยากเหมือนกัน นี่ องค์นี้หมายเลขสิบสามนะครับผม ปิดตาชินบัญชรหลวงพ่อคูณ ปีห้า ห้าเจ็ดครับผม นี่ ต่อไปเป็นขุนแผนหมายเลขสิบสี่ นี่ ขุนแผนหมายเลข สิบสี่ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะ นี่นี่ นี่ครับ หมายเลข สิบสี่ครับผมองค์นี้นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้าจะเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ หมายเลขสิบห้า พระเนื้อผง หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหลังยันนะ นี่จะเป็นหลังยันครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สวงหมายเลขสิบหก นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สวง นี่ หมายเลขสิบหกครับผม นี่ครับเหรียญนี้หมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหมายเลขสิบเจ็ดครับผม นี่ สมเด็จ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นี่ครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหมายเลขสิบแปดครับผม นี่ องค์นี้หมายเลขสิบแปดนะครับ นี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับผม นี่ หมายเลข สิบแปดครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลเป็นพระของขวัญหมายเลขสิบเก้า องค์นี้หมายเลขสิบเก้าครับผม นี่ครับหมายเลขสิบเก้านะครับผม นี่หมายเลขสิบเก้า ต่อไปเป็นปิดตาอุณาโลมหลวงพ่อพัดหมายเลขที่ยี่สิบครับผมรุ่นร้อยหนึ่งปีนี่ปิดตาอุณาโลม หมายเลขที่ยี่สิบครับผมนี่ นี่ครับ นี่เลขโค้ดสองหกสามนะ นี่ หมายเลขที่ยี่สิบครับผมองค์นี้ปิดตาอุณาโลม หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะพี่นะ หมายเลขที่ยี่สิบครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นนิรันตรายวัดห้วยมงคล แป๊บนึงนะพี่นะเอาไม่ออก นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ เป็นเหรียญกลีบบัวนะพี่นะ นี่วัดห้วยมงคลนะครับ นี่ เป็นเหรียญกลีบบัวหลวงปู่ทวดหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองก็จะเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นส่งน้ำหกสองวัดพระโคะนี่ หมายเลขที่ยี่สิบสอง เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นส่งน้ำวัดพระโคะ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสอง นะครับต่อไปเป็น ที่ระลึกกฐินพระอาจารย์ต้อมหมายเลขที่ยี่สิบสามปีหกเจ็ดเป็นเหรียญหล่อที่ระลึกกฐินพระอาจารย์ต้อมวันนี้ได้มาสองเหรียญมั้งนะพี่นะ นี่ รายการที่ยี่สิบสาม นี่ นี่ จะมีเลขโค้ดตรงนี้นะเอ้ยจะมีโค้ดนี่นี่เขาตอกไว้ตรงนี้ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสาม ที่ลึกกฐินนะ วัดท่าสะแบงปีหกเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่แสนรุ่นสร้างบารมีปีหกหนึ่ง นี่รายการที่ยี่สิบสี่ นี่ครับ ต่อกรรมการนะพี่นะนี่ นี่ครับ เหรียญ นี่ครับ เป็นหลวงปู่แสนนะพี่นะ ปีหกหนึ่งนี่ด้านหลังจะมหาเศรษฐีนะพี่นะ นี่สร้างบารมีมหาเศรษฐีหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมเหรียญหลวงปู่แสน ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าก็จะเป็นขุนแผนเคลือบ นี่ เป็นขุนแผนเคลือบ ตรงหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะนี่ต้องแจ้งไว้ก่อนนะได้มาแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะ นี่ องค์นี้หมายเลขที่ ยี่สิบห้าครับผมนี่หมายเลขยี่สิบห้า ต่อไปเป็นหมายเลขยี่สิบหกจะเป็นหลวงปู่ทวด อ่า แล้วก็หลวงปู่ทวดรุ่นก้าวหน้านะพี่นะปลุกเสกโดยหลวงปู่ทองวัดสำเภาเชยครับผมนี่ หลวงปู่ทวดรุ่นก้าวหน้าหมายเลขที่ยี่สิบหก นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขที่ ยี่สิบหกครับผมนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญเซียนแปะลงสี อ่ารุ่นโคตรเฮงฉลองโบสถ์วัดศรีกักราชบำรุงนะพี่นะจังหวัดกาญจนบุรีปีหกหกนะ อ่าเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะองค์เนี่ย เนี่ยลงยาสวยๆแบบนี้เลย ผมว่ามีความเบานะพี่นะผมว่าน่าจะเป็นเนื้อทางโซนปีกเครื่องบินนะครับผมเลขโค้ดสี่สี่นะพี่นะสำหรับเหรียญเซียนแปะลงสีเหรียญนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม ต่อไปเป็น หลวงพ่อพัดนี่รายการที่ยี่สิบแปดเป็นรุ่นพยัคฆ์บันดาลทรัพย์นี่ ได้มาสองเหรียญนะวันเนี้ย รุ่นพยัคฆ์บันดาลทรัพย์เนี่ย นี่นะ เหรียญนี้รายการที่ยี่สิบแปดนะ นี่ครับ เลขโค้ดผม สองเก้าหกอะด้านหน้า ไม่รู้เลขอะไรอะหนึ่งสองเก้าหกหรือเปล่านะ เนี่ย องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบแปดครับผม ต่อไปเป็นอีกหนึ่งเหรียญครับผมพยัคฆ์บันดาลทรัพย์หมายเลขที่ยี่สิบเก้าหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนครับผมนี่ นี่หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะครับผมนี่ นี่ เลขโค้ดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งครับผมนี่ เหรียญนี้ นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบเก้านะครับผมหลวงพ่อพัด ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่สามสิบก็จะเป็นที่ระลึกกฐินพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงปีหกเจ็ดนะนี่ เป็นเหรียญหล่อ รายการที่สามสิบครับผม นี่ครับ นี่เหรียญดวงดีครับผม นี่รายการที่สามสิบครับผม เหรียญนี้ นี่นี่ครับแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ